เอาละครับก็กลับมาพบกับ Rockman X6 Part ห้า นะครับ ซึ่งใน part นี้ผมจะจัดการเชือดบอสแม่งให้ครบหมดทุกตัวเลยครับ มา เลนนี่คาโทลอย เรากลับมาที่วัดอินามิกันอีกครั้งหนึ่งครับ แต่คราวนี้เราซีโร่มาครับ ซึ่งเนี่ยเอเลียก็อธิบายให้ฟังครับว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีมลพิษอยู่อย่างมากครับ ฝนที่ตกลงมาก็เป็นฝนกรดนะฮะ อือเฮ้ยเดี๋ยว คือน้ำที่นี่เนี่ยมีแต่มลพิษนะฮะ แล้วก็ เลนี่เทอร์ทลอยเนี่ยเขาเป็น เลพลอยที่ขจัดมลพิษทางน้ำนะครับ มามามาเอาเอาเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มัน Nightmare ของด่าน อ้าวลืมครับผม รู้แต่มันจะเป็นเงาของร็อคแมนครับมาโจมตีเราครับ แต่ถ้าเป็น ถ้าเราเอา X มาเนี่ย เงาก็จะเป็นซีโร่นะฮะ อือ เหมือนเดิมครับ วิธีการก็คือทำลายพวกลูกตาเนี่ยฮะมันเป็นสวิตช์ในการปลด barrier ครับของเครื่องผลิตฝนกรดนะฮะ แล้วก็เจอกับเด็กชายอึดมากอย่างเงี้ย พี่ม่วงอึดมาก เฮ้ย แน่จริงมึงเงยหน้าดิวะ โอ้โห กระสุนซีโร่นี่แรงมากนะฮะ ถ้าเกิดยิงใกล้ๆนี่ยิ่งแรงครับ เติมซะหน่อย คืออยู่เฉยๆเลือดก็ลดนะ ถ้าเรายืนตากฝนไปเรื่อยๆเนี่ย อือ ย่า อือ แล้วก็ขึ้นเรื่อยอย่างใจเย็นครับ แท่น แท่นกระโดด ย่า อือ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มาแล้วครับ ถึงโรงอาหารนะครับ เสบียงครับ เสบียงมาอีกแล้ว เบื่อ เบื่อไนท์แมร์ตัวนี้มากแล้ว มันนึกจะโผล่มันก็โผล่ ยู เอ้ยเอ้ยมาแล้ว อะไรเล่าอะไรเล่าอื้อ มาทีนี้ก็ โอ๊ย <laughs> ก็ดู ดูดิ มึงจะโผล่มันก็โผล่มา เดี๋ยวช่วยเจ๊ได้แล้วนะ อืออ่ะแกะ มึง <laughs> ทำอะไรแม่งก็ไม่ได้ อือ โอเคทีนี้เราเคลียร์ไอ้พวกของลับที่อยู่ตาม ฉากเบื้องหลังที่มีหนามแล้วทีนี้เราก็สบายตัวแล้วเราก็แค่ไปไล่ทำลายพวกสวิตช์นี้อย่างรวดเร็วครับ เย้ย อะไรแล้ว ค่อนข้างมีประโยชน์มากนะฮะถ้าโจมตีของปีศาจบูแฟงเนี่ยแต่ว่ามันมีประโยชน์ตอน <laughs> มันมีประโยชน์ตอนกระโดดเกาะพื้น มันมีประโยชน์ตอนกระโดดเกาะเพดานนะ ส่วนไอ้น้ำแข็งมันนี่ไม่มีประโยชน์เลยมันจะไปโจมตีโดนใครเขาวะโอ้ ยังไงเพื่อน โอ้ โอ้โหอึดจริงๆปล่อยมันครับไม่ต้องมายุ่งกับมันเฮ้ย มาครับถึงห้องบอสแล้วครับเลพิลอยที่ทำหน้าที่ขจัดมลพิษทางน้ำนะครับแล้วก็มีร่างกายแข็งแกร่งมากครับแต่ว่าเขาก็ถูกฆ่าครับเพราะแกร่งไป เขาก็เล่าให้ฟังครับว่าทางเบื้องบนเนี่ยมีคำสั่งให้ลดประสิทธิภาพเขาลงซึ่งเกตก็ต่อต้านก็เลยถูกทำโทษไปด้วยครับแล้วเขาก็จบชีวิตลงด้วยการปกป้องเกตนะครับแล้วก็ในการคืนชีพครั้งนี้เขาจะจงรักภักดีต่อเกตอย่างถึงที่สุดครับ มาเลยนักสำรวจผู้มีพลังป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดอื้อ อื้อ เพลงดอกไม้ตอนนี้ <laughs> เสร็จงานของซีโร่แล้วนะครับผม ก็สรุปด่านครับอันนี้ถือว่าได้พลังพิเศษที่สำคัญมากต่อซีโร่นะครับเพราะว่ามันเป็นกระบวนท่าที่เรากดล่างสามเหลี่ยมครับพี่แกจะปั่นเป็นใบพัดเลยครับซึ่งก็มีประโยชน์มากเพราะว่ามันสามารถกดปั่นได้รัวๆเลยครับแล้วก็ บอสหลายๆตัวเนี่ยแพ้ทางท่านี้นะฮะ มีประโยชน์มากครับผมแต่มาซะช้าเชียว กลับมาที่ฐานบัญชาการฮันเตอร์ครับเราจะไปบอสที่ยากที่สุดในซีรีส์ Rockman X ตั้งแต่ภาคแรกเป็นต้นมาไม่มีบอสตัวไหนยากขนาดนี้แล้วครับยากที่สุดยากมากๆเลยทีเดียวก็คือด่านนี้ครับผม ขอพูดแบบพี่โจอี้เลยครับกูประชด Commander Yammark.
นี่ครับเราก็ส่งนินจาอย่าง Shadow Armor มาประจำการใน Amazon Area ครับหรือพื้นที่ป่าเขียวขจีครับ ซึ่งก็จะเต็มไปด้วย ตัว <laughs> ศัตรูที่แข็งแกร่งมากมาย <laughs> คือเอาตามตรงนะ ไอ้ตั๊กแตนเนี่ย แม่งเก่งกว่าบอส ล้อเล่นล้อเล่นนี่ครับชุดเกาะขาของเกาะ Blade Armor ครับผม อันนี้ ก็จะมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีตัวผีเสื้อข้างบนนี่มึงรบกวนจิตใจกูมากเลย อือ เนี่ยยังจะตามไม่เลิก ในด่านก็จะมีนี่ครับมากมายครับธรรมชาติครับไส้เดือนเอ่ยตัวหนอนด้นเอ่ยตั๊กแตนเอ้ยโอ้ สวัสดีเพื่อน ถึงปะวะ ไม่ถึงนะครับโอเคจบแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันยังไม่ต้องมาอีกรอบอยู่แล้วครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าด่านลับของฉากนี้เลยครับ อันนี้เราจะมุ่งหน้าไปจัดการกับบอสด่านนี้ก่อนครับ เขาเป็น เลพลอยผู้ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อดูแลรักษาป่าไม้ครับอันเขียวขจีครับ นี่แน่ อือ มัน <laughs> ช้าเหลือเกิน มันคืออะไรว่าหนอน หนอนที่จะเป็นดักแด้โอ้โหเดี๋ยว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 ผีเสื้อมันจะตามอะไรมาเยอะขนาดนั้นไม่มี อ้าว นึกว่าตามมาโย่ หวัดดีเพื่อน ในนี้ก็มีพวกเลพลอยอาสาสมัครนะฮะก็มายืนติดแงกอยู่ตามที่ต่างๆเนี่ย เอาจริงๆสำหรับผมนะผมว่าไอ้ตัวตั๊กแตนเนี่ยแม่งเป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดแล้วต้องใช้พลังของคอมมานเดอร์ทำลายมันเท่านั้นนะมันถึงจะไม่เกิดมาอีกแล้วโอ้โหคือไม่ได้คุยกัน อุ้ยคุยเพลิน ไปเลยดีกว่าครับ มาแล้วครับ เจ้าหน้าที่รักษาป่ารักษาป่านะครับแหมปลา เขาก็เล่าให้ฟังครับว่าเขาก็แค่เผลอทำลายป่าไปเท่านั้นเองอะทำไมต้องมาแก้ระบบการบินฉันด้วยฉันเลยตายห่าไปเลยประมาณนี้ฮะ ก็อารมณ์ประมาณว่าเขาถูกฆ่าโดยการจัดฉากให้มันเป็นอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้ครับก็น่าจะเป็นฝีมือของพวก hunter อีกนั่นแหละ เนี่ยครับวิธีการสู้ก็คือยืนแลกแบบนี้ไปเลยครับเนี่ยยืนแลกไปเลย formation เปลี่ยน formation นะฮะ อ่อยเถอะเพื่อนเออเออเออจะฮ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 ะ ครับผมก็นั่นแหละครับ แต่ว่าพลังเขามีประโยชน์นะ ก็จบด่านครับเราก็ได้พลังยัมมาร์ก option มาครับซึ่งจะเรียกแมงปอสามตัวออกมาล้อมรอบซึ่งเอาจริงเอาจริงๆนะผมว่ามันมีประโยชน์มากที่สุดในเกมนี้นะฮะพลังอาวุธอันเนี้ยภาคเนี้ยคือใช้บ่อยมากแล้วก็มีประโยชน์หลากหลายสารพัดมากครับ กลับมาที่ฐานบัญชาการฮันเตอร์ครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถล่มบอสที่จะให้พลังอาวุธที่มีประโยชน์มากพอๆกันอีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือนี่ แล้วก็ฉลองชุดเกราะใหม่ครับไปเลย Blade Armor Shield Sheldon ครับ ครับโอ้โหเนี่ยแหละอย่างเท่กลับมาที่อ่ะอ่ะฮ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 ะ มีมีมี nightmare ของด่านเมื่อกี้มาลาวีแล้วครับเป็นพวกแมลงเราก็ใช้ ยามา option นะครับจัดการ เหมือนเรามี barrier วนอยู่รอบตัวครับมีประโยชน์มากแล้วก็ใช้ได้แบบรัวมากครับผม มาครับไม่ต้องพูดอะไรมากครับเรารู้กันอยู่แล้วนะฮะสถาบันสถาบันครับสถาบินเลยทีเดียว ไปละ เนี่ยครับผมชอบมากเลยมันเท่หลายเด้เลยครับชุดเกราะ Blade Armor Blade Armor Blade Armor มานี่ รอมันหันมาหาเรานะครับ มาเลยลูกพ่ออย่า มาอีกแล้ว กวนใจหลาย โอ้ อย่ามัวแต่ไปสนใจโอ้อีกแล้วโอ้โหพอโดนนี่โดนยาวเลย จบแล้วมิตรภาพ ก็มันน่ารำคาญ คุณดูแมลงแบบเล็กๆน้อยๆนี่มันน่ารำคาญนะครับ เนี่ยเนี่ยขวางอีก เจริญ แต่ด่านนี้ถือว่าสั้นมากนะฮะการจะไปหาบอสเลยเนี่ยเพราะว่า มาเลยนั่นแหละไปเลย อ้าว อ๋อยังไม่ถึงฉากเป็นการโอ้ <laughs> ระเบิดใส่หน้ากูอีกเป็นการดึงฉาก ต้องรอตรงนี้ครับต้องรอตรงนี้ ดีมากนั่นแหละ อ่ะ เขาอธิบายครับเขาเป็น security ครับคล้ายๆแบบผู้รักษาความปลอดภัยให้กับด็อกเตอร์จิมนะฮะ โอเค นะครับอดีต Security ครับ เขาก็เล่าเหตุการณ์ในอดีตให้ฟังครับว่าดรจิมเนี่ยคลุ้มคลั่งกลายเป็น Irregular ครับแล้วตัวเขาก็ดันโดนเหมารวมว่าเป็น Irregular ด้วยแล้วก็ถูกทำลายไปด้วยครับ เขาจึงโกรธแค้นพวก hunter เป็นอย่างมากครับ โยโฮ รู้สึกเหมือนเนื้อเรื่องนี่ hunter เราจะเป็นตัวร้ายเลยนะฮะเนี่ยคือแบบมันไม่ใช่ว่าพวกกลุ่ม hunter จะเป็นคนดีแบบ X เหมือนกันหมดทุกคนนะฮะ อาจารย์โฮโฮ นี่อ่ะเปิด <laughs> อยู่แต่ในเกาะก็ดีอยู่แล้ว อืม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  นี่แน่จึงโอ๊ะ <laughs> เราสามารถจัดการโดยใช้โอ้ มาแล้วครับเขาไหนนะเล็งเล็งอือหือไหนนะครับ ใช้ท่าสุดยอดอือหือโอ้โอ้โอ้อือหือโอเค เสร็จแล้วล่ะนายเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวอือหืออือหือ อือหือหน่อยอือหือเอ้ย ครับผมก็สรุปด่านครับได้พลังของเชลดอนมาฮะก็คือเป็น barrier พลังงานที่จะรับการโจมตีแบบพลังงานและสะท้อนการโจมตีแบบพลังงานออกมาในรูปแบบของพลังงานนะครับโอเคครับ กลับมาที่ฐานบัญชาการ hunter ครับในตอนนี้ก็เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วครับแถมยังเป็นบอสที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาแปดบอสของภาคนี้ด้วยครับมาเลยครับ เอาเป็น Blade Armor เลยครับผมชอบชุดเกราะนี้มากครับมันเท่สุดๆไปเลย ผู้มีพลังไร้ขีดจำกัด Infinity Mijinion ครับผมกลับมาที่ Weapon Center เหมือนเดิมครับเพิ่มเติมก็คือ X ในลุคใหม่แล้วก็ทรงผมใหม่ครับมามามา ใช้เลยดีกว่าเนี่ยครับมีประโยชน์หลายเดไปเลยลูกพ่อ แค่นี้ก็ไปแบบ ไร้รอยต่อทอเต็มผืนมากอ้าว มี Nightmare ของด่าน Metal Shark มาเป็นอุปสรรคของเราด้วยนะครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้โจโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ค่อยเปิดช่องไม่เปิดช่องว่างเลยไม่เปิดเลยเปิดเลยอู้ ยังคงประโยชน์อยู่เช่นเดิมครับไปละ ไหนออกมานี่ไงไปให้หมดไปให้หมด ออกมาปุ๊บก็ไปเลยแต่เดี๋ยวมันก็ออกมาใหม่ครับเสียเวลาครับเราปล่อยให้มันสแกนไปเถอะ ไม่งั้นมันจะเป็นอุปสรรคในการไปต่อของเรามากเลยครับ ปล่อยมันสแกนไปครับปล่อยมันสแกนไปครับสแกนโอ้โจมาสแกนเกย์แล้วครับโอ้ รอดรอดรอด อ่า <laughs> มีประโยชน์มากอ้าว แมลงปอกูยังแรงกว่าท่าไม้ตายกูอีกเหรอ แล้วก็มีประตูวาร์ปโผล่ขึ้นมาแต่เราไม่ต้องไปแล้วครับเราหมดธุระแล้ว ก็ไปต่อกันนี่เลยครับ ด่านค่อนข้างสั้นนะฮะด่านนั้นด่านเนี้ย <laughs> มายืนอยู่หน้าประตูบอสโอ้ มาครับเราโอเคครับเป็นนักวิจัยอัจฉริยะเลยครับเป็นแพลงก์ตอนอัจฉริยะ หรือว่าไรน้ำมาเป็น <laughs> เป็นไรน้ำที่แบบแตกตัวได้อะไรเงี้ย เขาก็ถามเอ็กว่ามึงมาทำไมเอ็กก็บอกว่าแกใช่ไหมที่ทำการเพิ่มจำนวน Nightmare อยู่เขาก็บอกว่าก็เห็นก็น่าจะรู้แล้วนี่โง่หรือว่าโง่เนี่ยพวกเลปิลอยชั้นต่ำก็เหมือนเหมือนกันหมดที่ไม่เข้าใจในความสุดยอดของงานวิจัยฉันได้แต่อิจฉาแล้วก็กุเรื่องขึ้นมากำจัดฉัน อ่ะเราเปิดฉากสู้ครับ นั่นเขาจะสร้างฟองออกมาพอโดนโจมตีเนี่ยก็จะ <laughs> แตกตัวออกมาฮะมันทำให้เราดูยากมากเพราะว่าถ้าโจมตีโดนตัวปลอมเนี่ยไม่มีผลนะต้องโจมตีโดนตัวจริงครับแต่ว่าเรามีพลังที่ชนะทางบอสตัวนี้อยู่ครับนั่นก็คือพลังเชลดอน ดูว่าโดนกันแบบรัวๆ ซึ่งการโจมตีของบอสตัวนี้ขอบอกแล้วมันหลบยากมากครับดังนั้นเนี่ย วิธีการก็คือเราจะทำลายมันโอ้ no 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 โอเคโอเคดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการยิงแสงเลเซอร์ที่มันยิงแบบเฉียดพื้นหรือว่ายิงแบบกระสุนติดตามนี่หลบยากหมดเลยครับ ดังนั้นผมขอกระหน่ำกระหน่ำ กระหน่ำอยู่ตรงไหนแล้ววะนั่นแหละตรงนั้นแหละ เล็งยิงให้โดนตัวจริงก็พอครับไอตัว <laughs> ตัวอะมีบ้าที่มันแตกตัวขึ้นมาไม่ต้องไปสนใจมันโอ้โจโอ้โหนั่นแหละดีมากลูก นั่นแหละมึงตรงนั้นแหละ โอ้ไม่ต้องลงมา ไปไหนแล้วเออนั่นแหละ ไปเจอ เออ <laughs> ไม่ต้องทำอะไร เด้งไปเลยเฮ้ยโอ๊ยไม่ไม่ไม่ได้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 เดี๋ยวมันจะยิงแสงครับมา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  ไก่แล้ว ไก่แล้ว โอ้โหถ้าไม่ตายก็ดันใช้ไปแล้วด้วยฮะใช้อีกไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าโอ้โจอุ๊บพื้นที่ปลอดภัย เอ้ยทีเดียวทีเดียวนั่นแหละ ในอดีตเขาเป็นเลพิลอยอัจฉริยะนะฮะที่เก่งเรื่องด้านงานวิจัยและก็เป็นผลงานของเขานี่สุดยอดมากครับเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเก่งเกินไปครับนักวิจัยคนอื่นเลยหมั่นไส้เพราะว่าสร้างปัญหาให้กับพวกเขาก็เลยทำการจัดการเขาโดยสร้างเรื่องให้เป็นอุบัติเหตุอีกแล้วครับท่าน นี่การปูเนื้อเรื่องนี่เหมือนฝั่งเราเป็นตัวโกงไงไม่รู้ว่าเหมือนแบบนักสำรวจแต่ละคนนี่มีปูมหลังในการถูกฆ่าตายโดยฝีมือพวกเราแบบผิดๆมาก่อนทั้งนั้นเลยอ่ะ ครับกลับมาที่ฐานบัญชาการฮันเตอร์ครับตอนนี้บอสทั้งแปดตัวตายเรียบแล้วครับนักสำรวจของเราก็เหลือในการเก็บเนี่ยครับเหลือช่วยตัวประกันให้ครบทุกคนนะแล้วเก็บ part เสริมให้ครบครับก็เดี๋ยว part หน้าเราจะมาเคลียร์กันให้หมดครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อที่ห้องแลบของเกตกันแบบยาวๆนะครับไว้เจอกันครับผม